หากท่านกำลังหาร้านเติม Robux เติม gamepass หรือหาซื้อไอดี map ต่างๆ ต้องนี่เลย Bubbleshop ที่นี่มีบริการหลากหลายและหลายหลากไม่ว่าจะเป็น map Anime Vanguards ที่มีทั้งไอดีไก่เพชรหรือบริการเติม gamepass ที่เติมง่ายราคาถูก หรือจะเป็น map Blox Fruits ที่มีไก่ตันให้เลือกมากมาย และหากเพื่อนๆไม่มีเวลาฟาร์มทางร้านก็รับฟาร์มเกมอีกด้วย และอีกทั้งในตอนนี้ทางร้านยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษ หากท่านซื้อไก่ตัน map ต่างๆ หรือไก่เพชรในตอนนี้ลดราคาพิเศษพร้อมเพชรที่มีมากกว่าที่การันตีไม่มีเกลือ เติมง่ายเติมไวสะดวกปลอดภัยต้อง Bubbleshop
อย่างแรกเลยนะครับต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลและคลิปสัมภาษณ์จากช่องโรโตโมด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือว่าผิดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาแปลและสรุปบทสัมภาษณ์จากช่องคุณโรโตโมนะครับกับทางผู้พัฒนาให้ฟังนะครับโดยจะนำแต่ละคำถามที่น่าสนใจมาพูดให้ฟังนะครับ จะมีระบบการันตี trade หรือเปล่านะครับก็ไม่มีนะครับผม คำถามข้อที่สองนะครับผมจะมีตัวละครที่คล้ายตัวบอสซอมมาในอนาคตไหมครับ ก็คำตอบเขาบอกว่า จะมีเร็วๆนี้นะครับเป็นตัวที่สามารถสร้าง barrier ให้กับ unit ของเราได้นะครับ จะมีระบบ sub trade ในอนาคตไหมครับก็ผู้พัฒนานะครับก็บอกว่าไม่มีนะครับแต่จะมีระบบที่คล้ายๆกับเอ่อ Curse ใน เอ เอ นะครับหรือว่านิ้วซูคุนะใน เอ เอ นะครับแต่ว่าจะไม่มีการเปลี่ยน stat นะครับอาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นแทนนะครับก็เดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ ระบบแลกเปลี่ยนจะมาตอนไหนนะครับก็ ผู้พัฒนาให้คำตอบว่าระบบเนี่ยจะมาก็ต่อเมื่อ เอ่อมีตัวละครมากขึ้นนะครับก็คือ ผู้พัฒนาเนี่ยได้บอกว่าตัวละครที่แลกเปลี่ยนได้เนี่ยจะมีแค่ตัวระดับ Exclusive เท่านั้นนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยมีแค่เรนโงคุกับโทจินะครับที่เป็น Exclusive ก็ต้องรอให้เยอะกว่านี้ก่อนนะครับถึงจะมีเข้ามา ข้อต่อไปนะครับผมจะมีระบบประตู portal ไหมครับก็ เขาก็บอกว่าเคยคิดว่าจะมีตอนที่อัปเดตอีกิตเข้ามานะครับแต่ว่าก็ได้เปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าแบบรู้สึกว่าแบบ มันจะเหมือน เอ เอ เกินไปนะครับก็เลยตัดทิ้งนะครับ จะมีตัวละครจาก One Piece อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็เขาก็บอกว่าไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะครับเขาก็ไม่อยากที่จะอัปเดตอนิเมะที่มีลิขสิทธิ์แรงๆนะครับเช่นพวกแบบ My Hero หรือว่า One Piece เข้ามานะครับก็อาจจะไม่มีเข้ามาเลยจะมีตัวละครจากเรื่อง Bleach เข้ามาใหม่นะครับก็เขาบอกว่ามีแน่นอนนะครับแต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะ ระบบกิลนะครับก็มีแน่นอนแต่ว่า quest เนี่ยจะมีความ quest และระบบ progress อะไรต่างๆเนี่ยจะต่างจาก เอ เอ ตรงที่ เอ เอ เนี่ยอาจจะเน้น damage ทำ damage ร่วมกันนะครับแต่ว่า อันนี้เนี่ยอาจจะมีแบบทัวร์นาเมนต์สำหรับกิล หรือว่าแบบเป็น quest เฉพาะคนนะครับที่แบบแต่ละคนไม่เหมือนกันและสามารถเก็บแต้มได้แบบจำกัดต่อวันนะครับอะไรอย่างนี้ จะมีตัวละครต้นฉบับของเกม Anime Vanguard เองหรือเปล่านะครับก็ไม่มีแผนนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยได้คิดโมเดลเผื่อโดนลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะครับ ของทุกตัวเลยก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้าเกิดว่าแบบ กลัวที่เกมจะต้องปิดเพื่อแบบไปแก้โมเดลอะไรอย่างนี้ข้อมูลเกี่ยวกับอัปเดต หนึ่งจุดห้า นะครับก็เขาเนี่ยบอกว่า จะอัพเกี่ยวกับอนิเมะที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องอะไรหรือยังไงอะไรนะครับ จะมีระบบย้าย trait ไหมครับ ก็เขาบอกว่าไม่มีแน่นอนครับ มันเป็นระบบที่เขาพูดเองนะเป็นระบบที่แบบไร้สาระนะครับ ไม่ควรจะมานะครับ เพราะว่าจะทำให้เกมเนี่ยพัง เพราะว่าเขาก็จะย้าย trait Monarch ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ยังจะอัปเดตเดือนละครั้งอยู่ไหมนะครับ ก็ที่เขาถามเนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนนะครับเเขาบอกว่าจะอัปเดตใหญ่แค่เดือนละครั้งนะครับ เพราะว่ามีผู้พัฒนาน้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้จ้างผู้พัฒนาเพิ่มนะครับ ก็เขาเนี่ยก็ตอบว่าการอัปเดตจะมาเร็วขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเร็วขนาดไหนนะครับ อัปเดตดราก้อนบอลจะมาตอนไหนนะครับ ก็มาแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่ไม่เร็วๆนี้เช่นกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับข้อมูลการสัมภาษณ์นะครับ ที่สำคัญที่ผมรวบรวมมาก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็สำหรับใครนะครับที่ชอบหรือว่าถูกใจครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ